เนื่องจากคลิปที่เพิ่งลงไปนะครับ กับ map สไตล์พีทมาดูคอมเมนต์นี้ครับ น้องอันปัน น้องปันบอกว่า Universal Peace อีก map ด้วยครับพี่ map คนไทยที่ดีที่สุดว่ากันมาอย่างนี้ วันนี้ผมรีวิวจัดเต็มในมุมมองของผมให้ครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF บอกฟุตปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Discord ของ Universal Piece กันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็อยู่ในเกมแนว Peace Style Map ของคนไทยนะ ตอนนี้มีคนอยู่ใน Discord นะครับ 1,471 คน ถ้าใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยสามารถที่จะกดลิงก์ Discord ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ก็คือผมอาจจะปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับลิงก์ Discord นะ สามารถกดกันเข้ามาเพื่อรอเล่น map นี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปดู Sneak Peek กันเนี่ย ก็ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเองเนี่ย ก็ติดตาม map นี้มาตั้งแต่ announcement แรก ๆ เลย ตั้งแต่ sneak peek แรก ๆ เลยนะ แต่ผมยังไม่ทำคลิปเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรให้เราดูนะครับ แล้วก็ยังไม่มีอะไรมั่นใจด้วยว่าตัว map มันจะไปเปิดอะไรเมื่อไหร่นะครับ เนื่องจากช่องของผมเนี่ยทำ Tower Defense ด้วย แต่ลึกๆเนี่ยผมก็ยังอยากเล่นสไตล์พีทแนวใหม่ๆอยู่ สไตล์เก็บเลเวลนั่นแหละ ก็คือยังคงตามหาไปเรื่อยนะครับ ว่า map ไหนที่มันแบบมันจะมี map ที่มันสนุก แล้วก็คุณภาพสูงๆบ้าง ซึ่งก็เป็นอีก map หนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไง แต่ผมก็อยากจะให้เกมที่มันทำจากฝีมือคนไทยเนี่ย หรือว่าน้องๆที่กำลังจะปั้นเนี่ยประสบความสำเร็จกันไปทีละ map ทีละ map นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยนะว่าผมอ่ะอยากจะเห็น map ที่เป็นคนไทยมันไปอยู่ในหัวหอกของสไตล์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Tower Defense ไม่ว่าจะเป็นแนวเก็บเลเวล หรือว่าจะเป็น Simulator อะไรต่างๆ นานานั่นแหละนะครับ แต่ผมก็จะเลือกสไตล์เล่นเหมือนกัน ซึ่งหลักๆที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คงเป็นเก็บเลเวลกับ Tower Defense เนี่ยแหละครับ แต่แนวอื่นเนี่ยยังไม่เห็นนะ ก็คือเกริ่นกันไปที่เรียบร้อยครับ ก็ขอพูดในเรื่องหนึ่งก่อนละกันในฐานะคนที่แบบตามมานานนะครับ ผมแค่รู้สึกว่า เขาไม่ค่อยมีความเป็น professional แล้วก็ความเป็น official นิดนึง นี่คือสิ่งที่ขาดไปเลยสำหรับ Universal Piece นะ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ย map มันเล่นหรือเปล่า มันทำจริงจังหรือเปล่า หรือว่าทำเล่นกันขำๆ เปิดเล่นๆ แล้วก็ปิด ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทีมของเขาเนี่ยอยากจะให้มีคนเข้ามาเล่นเยอะๆไหม อันนี้คือความคิดเห็นจากผมแล้วกัน เพราะว่ามันมีทั้งจริงจังและไม่จริงจังนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า announcement เนี่ยมันควรจะลงอะไรที่มันจริงจัง ยกตัวอย่างเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลย announcement ที่ผมคิดว่ามันจริงจังก็คือ just to be clear นะครับ ก็คือเอาให้แน่ใจนะครับผมเอาให้เคลียร์ พวกเราเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะกักในเรื่องของการ release ไว้เป็นเรื่องตลกนะครับ แต่ตอนนี้มันยังมีบั๊กอยู่บางส่วนที่เราจำเป็นที่จะต้องแก้ และต้องการให้แน่ใจนะครับว่าพวกคุณที่จะเข้ามาเล่นใน map ของเราเนี่ยจะได้ best experience playing Universal Piece นะครับ โดยที่ไร้ข้อบกพร่องนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะอยู่ใน announcement แต่กลับกันผมให้เลื่อนลองไปดูข้างบน อันนี้คือสิ่งที่ดีไหม อันนี้คือผมตั้งคำถามนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งในมุมมองของผมนะ การที่ลง map อื่นใน announcement เนี่ยเท่ากับว่าโปรโมท map อื่นให้ โดยที่ map ของตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเปิดหรือ release นะ มันจะกลายเป็นว่ามันจะทำให้คนไปเล่น map นั้นแทนหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือไอเนี้ยมันจะมีพวก game night เนี่ย คุณสามารถไปลงใน game night ได้ว่าคุณไปเล่นอะไรมา คุณไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย ซึ่งก็เข้าใจได้นะ ว่าอันเนี้ยเป็น owner เหมือนกันนะครับ B-Boss เนี่ย จริงๆผมก็ติดตามนะ ผมจำ character เขาได้เลย B-Boss จะเป็นแบบว่าใน Sneak Peek เนี่ยเขาจะเป็นตัวตลกนะ หมายถึงว่าแบบใส่ชุดเป็นตัวตลกเลยนะครับ แต่อันเนี้ยผมมองว่าความ Official หรือความ Professional มันยังน้อยอยู่ ซึ่งน่าเสียดายมากๆ ผมมองว่า announcement มันควรจะประกาศอะไรอย่างเงี้ย มันสำคัญมากๆนะสำหรับคนที่รอเล่นเกม แต่อะไรอย่างเงี้ยผมมาปุ๊บผมมาดูรูปอ่ะก็รู้แหละมันเป็นมีม แต่มันก็ต้องมีห้องมีม ห้องdev staff posting อะไรก็ว่ากันไปสำหรับคนที่เขาอยากจะดูอะไรอย่างนั้น แต่การที่ผมเข้ามาใน Discord เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าทิศทางของเกมมันไปถึงไหนแล้ว มันมีอะไรให้ผมสนใจบ้าง มันมีอะไรที่ให้ผมอยากจะเล่นเกมนี้บ้างอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าผมเข้ามา มันมีไทย donate มันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย donate แล้วเกมเปิดไวขึ้นอะไรเงี้ย มันไปลงในส่วน sub announcement ก็ได้ ก็คือประกาศลองนะว่าเออเราอยากจะเปิดเกมแล้ว แต่ว่าทุนเราไม่พอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็รูปหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ อยากจะให้มันเป็นแบบ คือมันมี map หลาย map แล้ว แต่ว่าคุณลองไปดูก็ได้ว่า map ที่มันแบบ professional แล้ว หรือมันมีความเป็น official แล้วเนี่ย มันจะไม่ได้มามั่วไม่ได้มาซั่วแบบเนี้ย อันนี้ผมก็ รู้สึกอยากจะ อันนี้เป็นแง่มุมของผมแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามัน มันทำให้ดูแบบความจริงจังของการที่จะเปิดเกมมาให้คนเล่นมันน้อยลงไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มี sub announcement ที่สามารถประกาศลองได้ ซึ่งเขาลงทั้ง 2 อันเลยอะเห็นปะมันเลยกลายเป็นว่าผมก็งงๆเหมือนกันว่าเขาจะจริงจังหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ new logo เขามาประกาศใน sub หรือว่าเขาจะประกาศ announcement ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเลยงงไปหมดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการที่จะประกาศโลโก้หรือภาพเกมใหม่เนี่ย มันสามารถที่จะทำเป็นให้ดีกว่านี้ได้อะคือคุณอย่าเอา paint มาขีดนู่นนี่นั่นเลยนะ คืออย่างน้อยมันก็มีโลโก้ของเกมแล้วอะถ้าคนเขาจะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไปก็เราก็ใส่ลายน้ำลงไปที่ภาพก็ได้นะครับ มันจะดีกว่าในมุมมองของผมนะ ดีกว่ามาขีดอะไรอย่างเงี้ย ไปลงที่อื่นเขาก็งงว่า เอ้า map อะไรแต่คือมาขีดอะไรอย่างนี้ ผมก็ดูว่าบอกแล้วคือ map เนี้ยใน Discord อะผมพูดเลยนะความ professional มันน้อยมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน แต่แยกกันก่อนใครดูมาถึงตรงนี้นะ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยที่ปิดคลิปไปเนี่ยแปลว่าดูไม่จบนะครับ คือใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยเรื่องของฝีมือเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร ก็คือผมตามมาตลอด ผมรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันดูน่าสนใจมากๆ เขามาสไตล์ Blox Fruits เลย แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีสไตล์อะไรที่ชัดเจนกว่าไหม แต่อย่างน้อยเนี่ย sneak peek ล่าสุดหลาย ๆ ตัวที่ผมดูเนี่ยผมบอกได้เลยนะ map ตัวนี้เนี่ยก็ดูเท่มากๆ ไม่รู้ว่ามันคือ map อะไรก็ตามแต่ แต่มันก็ทำให้ผมอยากจะเล่นเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะชมเลยนะครับในมุมมองของผมนะ คือผมชอบ UI สไตล์ของเขานะ ก็คือมันมีความเป็นแบบ arcade arcade นิดนึง แล้วจะสังเกตได้ว่าพวกกรอบอะไรเงี้ยมันจะไม่มีความแบบเท่ากันเลยนะ มันไม่ใช่แบบ stroke มาเท่ากันทุกด้านอะไรเงี้ย มันจะมีความขาดขาดเกินเกินๆเหมือนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ skill เขาหรือ item ที่เขาเขียนอะไรเงี้ย ซึ่งผมชอบนะ ZX หรือไอตรงนี้ก็ชอบ แต่อันนี้สไตล์มินิมอลมันจะแยกกันนิดนึง แต่ผมชอบอะไรแบบนี้ก็คือการที่เขากดไอตรงนี้มันสามารถกดปิดแล้วก็กดเปิดได้ คือการที่คุณกดปิดเนี่ย มันก็จะทำให้ตรงนี้มันไม่รก แต่การที่คุณกดเปิดเนี่ย มันก็จะมีเมนูมาให้คุณเลือกนะครับ ปกติสไตล์พีชเนี่ยมันจะวางพวกไอคอนแบบเนี้ยวาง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 เรียงไว้ แล้วบางทีไม่สามารถปิดได้ เออ มันอาจจะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ ปิดด้านข้างปิดอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามาแนวตรงเนี่ย ผมก็รู้สึกก็โอเคเหมือนกัน อย่างน้อยก็คือมีคนทำUI UX ที่ผมอยากจะเห็นแล้วนะครับ ซึ่งมันเกิดกับแบบคนไทยด้วย เออ เท่จริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมว่าหลอดเลือดเนี่ยเท่แล้วนะ แต่อยากจะให้มันตรงกับธีมของอันนี้ไปเลยอ่ะ ก็คือพวก skill กดอะไรเงี้ย ก็คือถ้าหลอดเลือดมาแบบนี้ได้เลยอ่ะ มันก็จะเท่มากๆนะครับ หลอดเลือดมาสไตล์เดียวกับพวก skill ด้านขวาเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเข้ากันกว่า แต่ตอนนี้ก็เข้ากันแล้วนะ แต่เราจะเห็นได้ว่าฟอนต์มันจมไปนิดนึงครับ ซึ่งเราก็ดูไม่ออกนะ ถ้าดูไกลๆอ่ะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าอันที่ 2 คือ EXP นะครับ เพราะเวลาที่ผมเคยเล่นเกมอ่ะ EXP บางทีก็เป็นสีเขียว หรือ EXP เนี่ยจะไม่ใช่สีเหลือง Stamina จะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่กลายเป็นว่าเนี่ยไอสี Energy เนี่ยมันควรจะเป็นสี EXP อะไรอย่างนั้น ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันแต่ผมมองว่าเออจากประสบการณ์การเล่นเกมผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆรู้สึกกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดู ส่วนอันอื่นเนี่ยไอสไตล์ฟอนต์อะไรเงี้ยผมชอบหมดเลยนะสไตล์ฟอนต์อะไรเงี้ยเออดูดีมากๆนะสำหรับแบบนี้นะครับเอฟเฟกต์กับแอนิเมชันทำดี แต่ผมว่าอย่างที่บอกไปเลยนะครับเขามาสไตล์แบบ Blox Fruits เลยอะ kinglegacy แบบนั้นเลยนะครับ จะไม่ใช่สไตล์แบบที่เรา sneak ไปก่อนหน้านั้น คือสไตล์ของ Head Piece อะไรเงี้ยมันมีความ realistic สูงนะ อันนี้จะเป็นความแบบVFX แบบ skill เท่ๆอะไรเงี้ย อันนี้ผลนะ ผล Gravity ผล Gravity แบบอันนี้คือสู้กับบอสอยู่ครับ Dual Sword Master แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย ขอชมอีกอย่างหนึ่งเลยคือที่ชอบคือฮิตตรงนี้ที่มันเด้งเด้งเด้งเนี่ยโหโคตรเท่เลยทุกคน เวลาเล่นเกมต่อสู้อะไรเงี้ยผมจะเจออะไรอย่างนี้เยอะ ซึ่งอันเนี้ยด้านซ้ายเนี่ยมันตรงกับด้านขวานะ มันเหมือนมาจากโหมดเดียวกัน แต่พอทุกคนลองตัดไอ้ส่วนข้างล่างออกไปสิ ไอ้ตรงเลือดอ่ะมันเหมือนคนละเกมกันเลยอ่ะ เออผมก็เสียดายนะ ถ้าหลอดเลือดจะสามารถเป็นเหมือนแบบ ไอ้ stroke หนาๆแบบพุ่งๆออกมาอย่างนี้ได้อ่ะมันจะเท่ไปเลยมันจะเข้ากันสุดๆไปเลยในมุมมองของผมนะ เออดูดูดิ skill อลังการมากนะ น่าเล่นมาก น่าเล่นมากนะครับ แบบนี้ เออ ดีหลายอย่างมากครับ อันนี้เป็นระบบ Guide Tracker นะ สามารถที่จะ track พื้นที่ที่เราจะไปได้ เออ Turbo Student โอ้ย สามารถที่จะไปหา Turbo Student เพื่อโอคารุนยังไงแล้ว เป็นสไตล์ที่รวมแอนิเมะที่เจ้าของสนใจนะ แล้วถ้า patch มันแบ่งแอนิเมะแอนิเมะแอนิเมะมาเนี่ย ผมว่าน่าจะน่าเล่น น่าดูครับ น่าจะน่าเล่น ไม่น่าดูน่าจะน่าเล่นเลยนะ โอเค จริง ๆ เดี๋ยวผมไปดู sneak peek ผ่านตัวอันนี้ดีกว่า เห็นไหมอ่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ map นี้พลาดมาก ๆ อย่างที่ผมบอกไปเลยครับ เรื่องของความ Official คืออันเนี้ยเขาก็ยังแบบไม่สร้าง Official อะ Universal Piece Official ก็ไปสร้างช่องใหม่ แล้วก็เอา sneak ลงทั้งหมด เพื่อจะเป็นการลงทั้ง trailer ลงทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยากให้คนดูอะแต่กลายเป็นว่าพอมาลงในช่องของเจ้าของเองอ่ะก็คือน่าจะเป็นคุณบีบอสนั่นแหละนะ มันเลยกลายเป็นว่าเนี่ยรูปโปรมันเป็นรูปนี้คนก็งงว่าเอ๊ะอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนแบบที่ผมเนี่ย เดี๋ยวผมรู้สึกเห็นไหมผมตาม Anime Vanguard Anime Royale Head Studio ลงอะไรในนามของสตูดิโออะไรก็ได้นะครับ แต่กลายเป็นว่ามันกลายมาเป็นลงของ owner นะครับ แปลว่าเกมมันก็ยังไม่ดูไม่ official ขนาดนั้น แล้วล่าสุด 4 วันที่แล้วเขาเปิด Universal Piece มาก็คือเป็นไอ้นี่เลยนะ เป็นตัว Showcase All Source นะครับ วันนี้เขาบอก today I will showcase ดาบนะ คาตานะนะครับ อันนี้น่าจะดาบแรกเริ่มนะทุกคนเชียท่าเท่มากนะ นี่ขนาด skill แรกนะ เฮ้ย skill แรกก็เอาเรื่องเลย Smoke Pole นะครับ อันนี้ก็ของ Smoker ผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไม skill ดาบถึงต้องมี2 skill ด้วยใครรู้คอมเมนต์มานะ คือใครรู้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมาจาก Blox Fruits หรือว่ามาจากเกมอะไรสัก something หรือเปล่าแต่ผมแค่งงว่าทำไม skill ดาบถึงต้องมีแค่2 skill แล้ว skill ของผลถึงต้องมี4 skill อันนี้สับสนวุ่นวายหัวใจมากนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะใครรู้ fact รู้แบบความเป็นจริงว่าทำไมก็คอมเมนต์มาบอกนิดนึง นะครับ โอเคเห็นไหม skill ดาบมันต้องมี2 skill หมดเลยเว้ย ซึ่งแบบ มันสาเหตุมันคืออะไรคือทำตามๆกันหรืออะไรยังไงผมแบบ โซเคนก็มาวะ เฮ้ยโซเคนเท่นะวิ่งผ่านเลย แล้วก็โอ้ยมันไม่เหมือนน้ำแข็งนะมันเป็นเหมือนน้ำอ่ะ ดูดิ มันเป็นเหมือนน้ำนะโซเคน ซึ่งก็ดีนะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำแข็งก็ได้ อันนี้อะไร Dual Katana นี่ ฟันบูแฟง บีสแลช เท่บีเซนโตนะครับบีเซนโต โอ้ยอันนี้คือผมว่า map คนไทยอ่ะทำ skill สวยนะ พูดเป็นเล่น เนี่ยผมบอกแล้วมันแยกกันเว้ยเรื่องความสามารถในการออกแบบหรืออะไรเงี้ยผมชอบนะผมไม่ได้ติดอะไรเลยแล้วก็อันนี้ชอบมาก Dual Sword ดูดิ มันจะมีคำว่า damage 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 อะไรเงี้ยเล่นกับฟอนต์อ่ะพอมันเล่นกับฟอนต์นะมันเข้ากับไอ้เรื่องของฮีทเรื่องของ skill อะไรบนหน้าจอหลายหลายจุดมากนะครับ ผมว่ามันจะเป็นกิมมิคเขาได้เลยนะถ้าเขาเล่นกับฟอนต์เยอะๆแบบแฟลชคาตานะ ชิงอะไรอย่างเงี้ยพุ่งผ่านแล้วมีฟอนต์อะไรเงี้ยเอ้ยนี่เท่ อันนี้เหมือนดาบของโซนิกมากกว่าหมายถึงโซนิกในวันพันแมนอะ แต่แฟลชคาตานะผมไปนึกถึงแบบเซนอิสึอะ แต่นี้กลายเป็นว่ามันเขาน่าจะไปทรงแบบไอ้นี่มากกว่านะ แต่พูดถึงแฟลชคาตานะมันก็กลายเป็นแฟลชประกายแสงในวันพันแมนได้นะ ได้หลายตัวเลยนะครับแล้วมันด้วยความที่ว่าอย่าลืมมันเป็น Universal นะพอมันเป็น Universal เนี่ย เล่นได้หมดเลย Heaven Spear ครับโอ้ยอันนี้ชอบมาก เป็นแนว grab ครับคือถ้าโดนปุ๊บเนี่ยจะเข้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ move set มาเลยอะจะเข้าแบบต่อยรัวเลยครับมันคือของโทจินั่นเองครับ Heaven Spear เฮ้ยผมชอบว่ะผมจะชอบสไตล์การต่อสู้แบบ grab นะเนี่ยเห็นปะเป็นแนวแบบพุ่งเข้าไปจับเข้าไปจับอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวจะเบียวอะไรอย่างงี้มากๆเบียวความแบบ ฮิตเดียวอะหมายถึงว่าแบบไม่ได้ทำผมไม่ชอบอะไรที่เป็น full AOE ผมไม่ชอบอะไรที่มันเป็นหมู่หมู่นะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยผมจะชอบอะไรที่มันเป็น skill เดี่ยวพวกนักฆ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเบียวมากๆนะเลยด้วยความที่ว่า Heaven Spear เนี่ยไม่เป็น skill เดี่ยวหมดเลยแต่การฆ่ามอนการฟาร์มเนี่ยคงจะยากเดานะแต่เห็นปะแต่แบบ การฆ่าบอสอะโคตรเท่เลยโมดาเด็กเจอร์ครับ อันนี้ของซงจินอูซงจินวูนี่มีคำว่า damage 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 อะเออแต่มันเปลี่ยนสีได้ปะเปลี่ยนแบบ damage damage เป็นสีม่วงอะมันเป็นซงจินอูอะซงจินอูซงจินวูเฮ้ยแต่หรือว่ามันเป็นสีม่วงอยู่แล้ว เอ้ยมันเป็นสีม่วงอยู่แล้ว แต่ทำไมเมื่อกี้ผมเองเป็นสีแดงวะเฮ้ยแต่ของมันเยอะมากเลยนะ พูดถึงอะอันนี้คือแค่ release ป่ะถ้า release แล้วของมันเยอะขนาดนี้แปลว่าเปิดมาคอนเทนต์ต้องมีอะไรให้เล่นเยอะแน่ ๆ เลยครับ Dark Blade นะครับโยรุโยรุเราดูไปแล้ว แต่อันนี้เขารีใหม่มั้ง ใช่ไหมมันดูสวยขึ้นอยู่นะมีสองขั้นครับโยรุดาบ game pass หรือเปล่าเนี่ย เติมมาดูโกงนะเนี่ย ดูโกงนะดาบดูโกงนะ แต่ต้องมาดู hit frame กันอีกทีครับตอน PVP นะ เออ เฮ้ย จีนอส จีนอสมาก็แปลว่าพวกตัวละครจากวันพันแมนแผดประกายทรงประกายแสงอะไรเงี้ยต้องมาอยู่แล้ววะตัวมันเบียวมากเลยนะ แต่คนไม่ค่อยเอามานะครับ คนไม่ค่อยเอามา เฮ้ย แต่ไซบอกมี3 skill ครับ เออ อันนี้ก็ค่อยชื่นใจหน่อยมี3 skill Turbo Exorcist ครับ โอ้ย Fruit Power มันไม่ต้องไม่ใช่ Fruit Power ดิ มันต้องเป็นเรียกอันใหม่เลยปะเป็นแบบ power อะอย่างนี้ก็ได้ เป็นพลังอะอุ้ยท่าโคตรเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าท่า อ๋ออันนี้พุ่งเข้าไปเตะครับ โอคารุน skill X โอ้ยยังกระเดแฟดวิ่งหมุน โดน damage รัวๆครับ เจ็ดอันนี้เท่ อันนี้คือโออันนี้เท่มาก skill C คือพุ่งเข้าไปแล้วก็เตะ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 หมดเลยอ่ะเฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย full turbo ครับโอ้ยเข้า cutscene โคตรอวย ตัวโคตรอวย โอ้ยแล้วมี โอ้แล้วมี skill ขึ้นบนหัวด้วย อันนี้น่าจะต้องเป็นแบบระดับ mystical ป่ะ เฮ้ย Lens Mode หมดโกดหมดโกดดูดิหมดโกดโอ้โห skill เปลี่ยนมาเนี่ยหมดโกดหรือแรงขึ้น แรงขึ้นเฉยๆป่ะ ก็จะประมาณนี้เลยครับ รายละเอียดอะไรต่างๆ นะ น่าเล่นนะ น่าเล่นนะ พูดถึงนะครับ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย สามารถที่จะเข้ามาใน Discord ได้นะครับ ทางใต้คอมเมนต์นะ ถ้าผมไม่ลืมปักนะผมจะมาปักให้นะครับผม ก็จริงๆ ยังมีอีกหลายอย่างนะ ที่เท่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยโดเมนโดเมนของเขาเท่มาก ผมบอกเลยซูคุนะเนี่ยซากุระ Stand concept เขาบอกนะ ก็คือได้ไอเดียมาจากซากุระ Stand นะครับด่านนั้น แต่ก็เท่อยู่เหมือนกัน เท่ เท่หลายตัวเลยนะครับ แต่นั่นแหละข้อเสียที่ผมพูดไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปแก้ไหมนะครับ แล้วก็เนี่ยไอ Anime Celestial เนี่ย ที่ผมบอกอ่ะ ผมไม่ไว้ใจแบบนี้เพราะไอ Anime Celestial เนี่ย ผมก็โดนต้ม ผมก็เลยรู้สึกว่า มันไม่มีความเป็นจริงเป็นจังอ่ะอย่างน้อยคือแสดงความเป็นจริงเป็นจังให้นิดนึงครับว่าอยากจะทำเกมให้คนอื่นเล่นจริงๆนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับคลิปอาจจะยาวนิดนึงเพราะรายละเอียดมันเยอะมากๆแล้วก็อยากจะให้แมป เนี้ยมันมาให้ผมเล่นจริงๆอ่ะนะครับวันนี้ก็ ไปแล้วใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแมปแบบนี้น่าเล่นไหมหรือรู้สึก คิดเห็นไม่ตรงอะไรกับผมหรือตรงกันเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้วันนี้ก็ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย